กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มนี่นะครับ ชุดโกรอยัลนะครับนี่นะ ก็เหลือเวลาอีก 3 นาทีครับ ผมก็จะให้ได้ชุดนี้ติด1ใน10ของเซิร์ฟให้ได้นะ เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอมันถึงเวลานั้นก่อนนะครับ มาดูกันด้วยนะครับ ว่าจะเป็นชุดอะไรนะครับ ก็จะมีสกินปืนใหม่ด้วยนะครับ ก็เหลือเวลาอีก 3 นาทีเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะ แต่ว่าผมจะสนใจชุดมากกว่านะ เพราะว่าผมเหลือบัตร 79 ใบนะครับนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบรัวๆเลยนะครับ ให้ได้แบบติด1ใน10ของเซิร์ฟให้ได้นะ ดูที่ว่าจะมีชุดผู้ชายหรือชุดผู้หญิงมานะ ผมว่า 79 ใบผมต้องได้นะ ตอนนี้ผมเหลือแต้ม0แต้มนะครับ ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าผมยังเหลือเหรียญอีก 30,000 กว่าเหรียญนะ น่าจะพอได้นะครับ 5 4 3 2 1 มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เอาเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อนนะ ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ มาใหม่แล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นชุดผู้หญิงนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดผู้หญิงเหมือนคล้ายๆว่าเป็นชุดเจ้าแมว นะ แต่ก็คงไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ สุ่มเลยครับ ติดไป ปึ๊บ ได้ไหมยังครับ ไป ยาวๆครับ ยาวๆครับ เฮ้ย นึกว่าได้ครับ ยังครับ ยังนะ เครื่องสั่น โอ้ ยังครับ ยาวๆครับ ยาวๆ ยาวๆครับ ยังไง โอ้โห ไม่ออกครับ ตอนนี้บัตรของผมได้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือ9ใบนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนแล้วกัน เฮ้ย ได้แล้วครับ ได้ไหม ได้ไหม นี่ครับ ได้แล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห ชุดอย่างสวยครับ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะลองไปใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาสุ่มสกินปืนก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็น นี่ครับ สกินปืนนี้เลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวมันบั๊กครับแป๊บนึง ผมไม่รู้นะว่ามันจะบวก damage อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวบอกไปผิดนะครับ เดี๋ยวขอสุ่มเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ สุ่มเลย โอ้ยลูกซองมาครับ ปึ๊บ โอ้โห ได้ลูกซองมา2วันเลยนะเนี่ยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เฮ้ย สกินนี้มันสวยอยู่นะ สวยมากเลยนะครับ ก็เหลือเวลาอีก 13 วันนะครับ ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับ นะ ก็คงรู้นะว่าเป็นสกินปืนอะไรนะ ผมก็จะไม่บอกให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี้มาแล้วกันนะครับ นะ แล้วก็แต่งตัวครับ มา เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนะ ปึ๊บ นี่ครับ ยกชุดเลย นี่ครับ โคตรสวยเลยท่านผู้ชม ดูดิ นะ เดี๋ยวผมจะนั่งบัลลังก์ให้ดูแล้วกัน นี่อย่างเท่ครับ เห็นไหม เป็นชุดแบบตำรวจเนาะ ตำรวจหญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ น่าจะเป็นชุดตำรวจหญิงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ